นั่งทำแผลเลย แพ็คแม็กแล้วนอนจังเลย บ่หลาย หลายๆเลย เขาบ่ายสามดีเขาบ่ายสองครึ่งแล้วมันไก่เฮาเมียบ้าน
สวัสดีครับ มื้อนี้ มาเบิ่งผลงานครับ เก็บบักแม็ก แม็กกะเลนาครับ ถึงฤดูกาลการเก็บแล้วครับ
เก็บไปเนี่ย เก็บไปเก็บไปไป
มาเบิ่ง ยังบ่ได้สุกปานใดครับ เก็บ
อืมว่ะ
มือแรกครับ แตงหมากดี กินง่ายๆครับ ในพรีเซนเตอร์จากบ่าวหนองบัว บ่าวบันดุงหอยศอกปันผู้เฒ่าครับ อันนี้บ่าวบันดุงครับบ่าวบันดุง
ผู้เฒ่าไปส่ง
หอยศอกครับผู้เฒ่าหอยศอก
แดงๆครับแดง
หอยศอกปัน ผู้เฒ่าไปหา ขัวหอยครับ เอา
โอ้โห
โอ้
ส่งเมียยำส่งมือ
บ่ไหวแล้ว
หน่วยใหญ่
ลมก็บ่มี มีก็บ่ฮ้อนก็
โล
บ่เย็น
กระไรพูดลองเนี่ย
มันพญาอยู่ดีดิ
อืม
แต่หน่วยใหญ่พอ
เนี่ยนั่นแหละ
ไปแต่งไปแต่ง โอ้ยเลม เลมเลม เลมบ่เอา
แต่ แต่พี่เพื่อนที่เรามีใช่บ้าง
เอื้อนรถไปไป ปีหน้าติดป้ายไว้เลยเด้อไปเฮ็ดว่าอะไรไปเฮ็ดต้นเลย
เดี๋ยวครับผม นี่แค่แต่งนักเรียนได้เนี่ยเก็บเรียนได้มากนี่บ่ดกกันเลยครับ
บ่าวสกลหนองคาย
อ๋อขึ้นมาอย่างนี้
นะพี่นะ
ไปเนี่ยไปฟังคุณเจ้า
นะพี่นะ
ถูกครับผม
ไปฟังคุณเจ้า
พี่พี่ ยังกันอยู่
เขาได้แจ้ง
ฮะ คุณผู้ ว่าเนี่ย
มากงามครับผม
ถอดได้เด้อแว่นตาเด้อ ข้างถอดได้เด้อ
แดงไปแดง
เรียนได้นี่เรียนได้นี่
ได้เด้อ
ฮะ
เฮ้ย
แดงมัน
ดกลายดกลาย
ยังมาเขียวเด้อ
น่ะเนี่ยได้
ลองเลยบ่
สอง
ฟังไม่ได้เก็บมา
เจ็บข้างในกับเพิ่นหมุนลงโลงห้องอยู่ดิ เพิ่นหมุนไปหาเจ้าของเจ้าหั่นดิ ผมก็ลุกขึ้นผมก็ซับเขาหนีเลย
เอา รอไปจัก
บ่าวประจักษ์
มันไม่ได้ห่างไปจักดิ
เจ็ดสิบรุ่นนี้ขนาดเจ็ดสิบ
ไม่ห่างเลย
ของแท้
ไปทำเลย
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ได้แล้ว
ฮะ
เจ็ดสิบ
เบิ้งดูเด้งออกได้
นายห้างประจักษ์ให้ทองคำ
หกสิบ ดูบ่งามเสีย
ตอนนี้เท่าไหร่
เบิ้งในครูพี่ เห็นไหมเจ้าว่าพี่น้องเสื้อนครับ ผู้เด็กเมื่อยมาโหลดอิสราเอลนี่ เก็บมังแม็กช่วยกันไหม โอ้ยมันทุกหมดหรอเรียนหมดหรอเอาไปได้ หน่วยงามอยู่เบิ้งเลยโอ้ย เก็บหา
ผลงานเจ้าของครับผลงานเจ้าของ
เบิ้งออก ส้ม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  ว่านะ
เจ้าของมาแต่งเจ้าของมาเก็บ
โอ้ มากันทีนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
งามงาม
หมักม่วงเฮิม
โอ้ยดี มากันนั้น มากัน
รสชาติบักม่วงเฮิมเลย
เออตั้งหัวนึงหมึกนึงเมื่อแปดสิบผมผมผม เออบอกแปดสิบได้เลย
เดี๋ยวมันสูงบด
เดี๋ยวเราเนี่ยนักเรียนครับ
แปดสิบอยู่มันยังสูง
อยากคิดก็บ่แห้งแล้ว
นี่ เบิ้งเบิ้งเพีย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 
โอ้ย
เห็นปะ
แปดสิบ
แปดสิบมันอะไร
เรียมมันเหรอเอาไปได้
นั่นเห็นว่ามันใหญ่หลายแปดสิบว่ะ
เกิน
เออบอกว่า ว่าที่หนึ่งตั้งแต่ไม่ได้เก็บเดี๋ยวมันแดงจึงจึง
ครับ
เมื่อไม่บาน เมื่อที่แผล
อืม เรียมหมด ต้ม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  นี่แหละ ทำนี่เอาได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
โอ้สูงแท้ ไม่ได้เป็นอยากคู่จากนั้นน้ำเขาสุดยอดสุดแล้ว เดี๋ยวสะพอเขาว่าเขาโอ้ให้
โอ้โห
ก็เป็นได้ที่เดียว
ไปโว้น้ำเจ้าอยู่แหม่ โว้เรียกมึงแว่นนี่แหม่
โอ้ยโอ้ยังไงผู้ไทยคลิป
อย่าเอาด้วยจริง
เอออย่าเอาอย่าเอาได้เต็มมือจากหวังอยู่ อืม
อืมเขาเก็บมาเป็นตัวอย่าง
บ่เอาซ้ำนี้สิไปเอาซ้ำนี้
เพราะว่าบ่เอา มันจะเอาไปมันก็ต้องแดงเลยมันก็บ่ทันกินเลยเนาะ เขาจะออกเอาเพิ่มเพิ่มเราไปขาย
เละหลงอย่างไร
เนี่ย ก็จะเอาซ้ำนี่ล่ะมื้ออื่น
น้ำเปียกคนนี้
ไปขายมันก็สิแดงพอดี
เปียเปีย น้ำเปีย
ไม่ได้หรอก ยังดิ่งไว้ไหมล่ะโอ้
ใช่ต่อให้ดูกันกิน
ว่าเพื่อนเราเพื่อนได้จ้างวันมาเตี้ย เป็นไงนะ อุดรครับอุดร เมืองครับนี่เอ้ามันคือขาวเดี๋ยวครับแดงครึ่ง
<laughs> โอ้นี่งานนี่ครับ นี่นี่นี่
เบิ่งครับเบิ่งโอ้ตัวหน่วยยังไง ผู้ใดมาเก็บไปดอก ผู้ใดมาแต่งกิ่งแต่งหมากวะนี่ นี่นะ แต่แซ่บบ่ครับแต่หวานหวานคักเนาะ เสียตู้เย็นมึงเด้เนาะ คือสิหวานจ่วยวะ มาเด้อครับมาเด้อใครจะเก็บบักแม็กน้ำ
เอาแม่นตัวเยอะเลยนะเขียดที่แม่น
มันเดียวเลย
<laughs> เห็นหน่วยใหญ่ก็สิเก็บเลยนะเขตอย่างเดียวได้เลยเนี่ย
ดึกใจโปรตีนคนนี้
ไอ้ผู้เราถ่ายคลิปก็เลยเก็บออกแบบบ่เลือก เพื่อไม่ให้มันคล่อง
อืม มันมีประโยชน์ มันมี ความหมายอิหยังหนดจังหั่นเก็บไปเลยตอนเขาเอิ้น
เป็นมักเลย
เบิ่งในคลิปก็ว่าโอ้ยเบิดเนาะเขียวๆอยู่ก็ได้มันสิว่าอีกคือเก่า
โอ้จักสร้างภาพ
โอ้เอาไว้
โอ้ย
จึงดีวะนี่
จึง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 
มันกลางเอียงผับ เกิดประโยชน์ไปเหย้าเอียง
อดสว่าเขาไปนั่งยักบาทนะครับอู้ผมไง ว่า
มีแต่หน่วยใหญ่
เป็นไง บ่บ่บ่เสียเบิ่งเสียเบิ่ง บ่แม่นว่าบ่มีสิ พุ่น ย่ำยางอยู่ทางใต้ บ่หน่อยดินี่
งามันโกงงามันหักครับ
มันเก็บว่าท่านใดสีมันว่าท่านใดขนาดมันใดแล้วนี่ ขาดด้วยหนึ่งนี่ ยังว่าท่านเอาน้อยแดงกับน้อยหน่อยครับ บ่ผ่านกับ ขนาดมันตรง
โอ้โห
อืมเนี่ยนี่ได้ยินอยู่ข้างในนี่ เบิ่งเอาเพี่ ผ่านเอารุ่นนี้ นี่บ่ผ่าน ไว้ซะก่อน นี่ นี่ดิ นี่ละ ประมาณนี้ละ สนุกว่า ไม่โดดผู้ใดอยากมามีโคตรตายอยู่เรื่องพี่น้องให้จ้างเที่ยวคนนี้กัน บอกตัวว่านอยากได้ผู้หนึ่งมาสั่น
ขัดสองขัดสอง
สองบ่
สองสอง
หืม
สองสองสี่
ขออายุงั้นหลายๆเนี่ยก็ดีเด้อผู้มีวีซ่า
ยิงแห่งตลับไว้ด้วยครับผม
ผู้มีก็มาได้คือกันเนาะ เก็บหมักแม็กเดียวบ่โดนก็ได้เก็บหมักงุน ต่อเนื่องเลยครับ ใครต้องการติดต่อมาโหลด
โฆษณาข่อยน้ำเนี่ยโสดน้ำเนี่ย
บ่ได้เก็บข้าวหงข้าวหัวยังคือเขาดอก
ค่าสายก็โสดมาได้
แต่ว่าขอ นิสัยดีๆเนี่ยกี่เราว่าเอา
โสดไปน้ำเนี่ยดิ โสดไปข่อยน้ำเนี่ย
เสียเจ้าของ คนกินเรากินเบียร์ขอพันทักวันครับอย่าฝ่ามา
ไม่แน่กินได้เนาะ เรากินเบียร์ว่าเอาแค่นี้กินได้
อืม โอ้ ย้อนกินไว้นั่นละ นี่ พวกเรา
นั่งกินยานี่
ว่ามีจระเข้ใส่คือเพิ่นดอก ใส่กับคุเนี่ยที่หาดดด นี่แดงๆงามๆวกหนาไป ได้การอยู่ได้เนี่ย เนี่ยนี่ยัง นี่ละผลงานคนไทยเฮ็ดเพียงที่ละแขกเฮ็ดบ่ได้การดอก ยังอ่ะ มาเลยนี่
หลุดออกจากคุ
นี่มาใส่คู่ว่าถือ
ในบ่ถึกเลยล่ะ
โอ้มันฆ่าตายตะบอมเพียงสันเดียว บ่ไล่ไล่บ่โลวงดวง อันนี้บ่นะ ปกติเป็นคนบ่มักบ่ดอกว่าบัดพ่อกล้องกันนะ ให้ลวงแน่ง่อยเด้อพี่น้องเด้อ สีสันน่ะนะเลี้ยวๆดอกบ่มีดอกแต่คงแต่กิ๊บคือเขา จวด โอ้เรียนเรียนหมดแล้วเหนื่อยไงไป เสียดายเลยวะ รายการนี้ดิ นั่งเก็บบ่เลยพวก
เก็บลงของตีข้างหลัง
หึ
เก็บลง
บ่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  อย่าอย่ามาอ่านอวยครับปานนั้น
ฟองน้ำเย็นเลย
มันยังเราคอยสะแม
แต่เมียไหวเดี๋ยว กินได้หลายเป็นหยังมื้อแรงกินอีกตัว
กูอะไรกินรุ่นเนี้ย
กินรอบมื้อแรง ก็ได้หามนอนเลย กินรวด
ได้ว่าทุกหน่วยเลยทั้งนอกทั้งหลาย งามเลยครับ
นี่ก็
เดี๋ยวไปเลี้ยงเครื่องอยู่
กำลังก็ดีงามเด้
หย่องรวดหย่องคนไปเบียดอ่ะ
โอ้
เลี้ยงเครื่องเลยไอ้ทั้งหน้า
ครับผมวางนั่นน่ะ
ได้ทุก
ได้อยู่เจ้าเตี้ยผมก็เจ็บซอยผม ก็คือคนกินบางยองคักแต่วันนี้นางเก็บอยู่ผู้เดียว โอ้ยเมื่อคืนในคนแต่ละวัน
แต่ละต้นแต่ละต้น
น่ารักดีไหมล่ะ
อยากเขาเป็นหลังของ โอ้ยถ้าหนีมาได้หาเทียบน้อยมันได้เท่าไหร่
ออกแบบมา ใส่งานนี่โดยเฉพาะด้วยนะครับผม ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยคล่องคอปั๊บรถ
อืม ของข้อเราก็เจียกมัดใส่เสาวะ <laughs> ค้อนทุบหัวเลยวะ
แจ๋ว
มันจะจุตับหวานเนาะ <laughs> บีขมๆเนาะ
เนี่ย
ซอยจุซอยจุ
โอ้ยถ้ากันยังวะ
เอาหลายไม่ได้ครับมันหนัก เท่าละน้อยเท่าละน้อย มันคือไงเนี่ย
งามันกองครับงามันกองมันหนักไป
เจ้าของน้ำเลย
หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่
มีแล้วแค่ดูสี่สี่ฟองแล้ว ไม่คุ้มไม่คุ้มเบิด คุ้มแค่คุ้ม เขาต้องเก็บมันไม่คู่สิ
เอามาเลยเอาเยอะนี่อ๋อ เอาก่อน เดี๋ยว หันมากันได้อีกคือเก่าพี่น้องเลย นี่มาเนี่ย
เดี๋ยวมันยาเก่าหน่อยแดงนี่ล่ะ เศร้าใส่ตัวหน่วยเขียวหาค่ำดิ
เขากล้องเขากล้อง งามไรงามไร
กล้องนี้เป็นของเจ้าเนี่ย
ปวดโผปวดโผ
<laughs> เขากล้องติ
มันเขาเหนียวได้เขากล้อง ของเจ้า
กล้องนี่เขาเจ้าวะ แว่นอยู่ไสวะมาเอานี้เนี่ยนะ
ต้องมากันยิงกันได้เด้อ
ไปต่อไปต่อ
โอ้ยมาต่อเด้อเมื่อไหร่มาต่อไอ้แสงมาต่อไป
ผู้พักกับพักเท่ากัน
เนี่ยครับเนี่ย มาดูครับมาดู สวดเด้อครับเด้อ โอ้เริ่มมาเงา
ฟังพุ่น ทุ่มหนึ่งเข้าบ้าน
อ๋อมีคนขัดหรอบ่
ก็สิมีคนคัดให้อยู่นั่นล่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันมี ทั้งๆหน่วยอยู่
เปิดแล้วครับเปิดแล้วไม่แต่มาดิบบาน
ช่วงนี้ยัง
มากำพึม
หน่วยดกครับ แต่ก็คัดเอาหน่วยใหญ่ ใส่ใหญ่
ของดีก็เห็นหู เออใครแน่เว้ย ว้าย
นี่เครื่องเครื่องเงี้ยต้องเก็บ
แม่นลืมเก็บหรือบ่เก็บ
มันหน่วยหน่อยเนี่ย เลยบ่เอา
เบิ่งดูเบิ่งดู
ง่ายเลย
แม่นหน่วยน้อยอยู่บ่ บ่น้อยนะ
มองได้
ย้อนมาเบิ่งดูต้น
แม่นบอกให้ย้อน ย้อนไปเบิ่ง
เออย้อนละ ได้ล่ะ
ใช่
ย้อนละเด้
ว่านะ โอ้ยถอดแว่นออกว่ะแดงจริงๆ
มันก็บ่ว่าบ่กินหรอกของเจ้าเขาเราได้ล่ะ
แม่นบ่เสีย
แม่น
แม่นบ่
มันบ่ได้ขามนะ เอาขามบ่ขามวะ มันสูน้ำก้นต้น
อยากสร้างเลยบ่
ร่างกายเราบ่สุกเนาะ
นี่เนี่ยมาเอาทำนี่เดี๋ยวทำนี่ โอ้เขาเนี่ย นี่
แม่นบ่โอ้ยมันบ่ได้เก็บ
แม่น
มัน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 บ่แดงเนี่ย
พุ่นอยู่เทิงพุ่นกากซากอยู่พุ่น
มันมันต้องทีดิ
นี่ อุ้ยนี่ก็เอาได้
มันก็มีก็ได้เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้
หน่วยใหญ่ได้เลย เออ แต่ไรเลย
โจรเราบ่แม็ก
โซ่เรื่อง
เอาเอาตัว
เออ ก็อย่าเอาเอามันแดงแรงหลายๆอันนี้เขียวอยู่
แต่ตัวว่าดีเทียดเนี่ยว่าดีเทียดนะ เนี่ยเรียกเสียได้อยู่เนี่ย
เออ นี่
ตกตก
นี่นี่นี่ นั่นนั่นนั่นเออมาเห็น หุ่นกักซักดู
โอ้บอกแล้วว่าจะเกิดย่ำแรง
มาถึงได้แบบ
เอา
เอา น้อยนะ
หนึ่งหนึ่งสอง โอ้แบตไปเบิดแล้ว จะอยู่จังได้แล้ว
ทางทิมไม่ขึ้น
นี่แหละเขาว่ามันโทรมาพอที่
โอ้โทษครับ
บัว แบตเบิดนึงวะ
มาเบิ่งโจรล็อกบังแม็ก
อืมบ้านปิดหนาว ตรวจมาไอ้แม่น ตรวจแล้วผมแม็กนะ <laughs> ตรวจแล้วบอกแม็กมาแล้ววะ ก็ได้ไปอยากไปกินครับโอ้บอกแม็กมันหวาน จ้ะพี่น้องเอ้ย แดงแดง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ ลูกลายจนงาฉีกครับ จงไว้แล้วงา สี่หน่วยห้าหน่วยครับ
ถ้ามันเขายังเอา
น้ำมันโอ้ยเฮ็ดตัวจีบตัวเด่น เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ด
นั่งพักแล้วครับ
เอา แก้วครับแก้ว
พุ่น พาไปมาหมาค่ายกันพุ่น
ปวดขาแล้ว ลายแห้งจักเกี่ยวมากได้โอ้เก็บประทันแล้ว
เมื่อย เมื่อยแห้งแล้วเมดเดี๋ยว
เบิดแห้งแล้ว
เมดแล้ว
โอ้ขึ้นหอมอยู่
เมดแล้วก็จอดมันตัวไปบ่เป็นเลย จางเรียกยังนั่งท่าเดือกมันตัวมัน
ทุ่มหนึ่งเข้าบ้านครับ ทุ่มหนึ่งตะเวนยังค้างฝ่าอยู่
เงินเท่าไหร่
อ้าว
ถ้าเบิ่งเบิ่งเขาเปิดซองอยู่กับพี่ ผู้สาว
ม่วนหรือเปล่า
สาวหลายเลยนี่มันลูกน้องเพื่อว่าเปิดแก๊สเปิดซอง
อุดรดิ
หลายที่ต้องมาถึงเพื่ออุดรหลาย
อุดรเปิดช่วงเลย
เปิดนี่ทุกทุกเขตละทุกจังหวัดละทุกไทยร่วมกัน
เดี๋ยวถ้ามีแต่ต่อบักกอกน้ำนี่
ที่ต้องเอาไปสองร้อยห้าสิบซองมาพอเนาะ คือเขียดข่อยข่อยเอื้อนเอาเลยข่อยบ่น
หนักไม่บ่พอน้ำฟังทางนี้
เอาใส่ซองไป ไปเงินแสนกว่า
เห็นบอล
แสนไทย แสนนี่แสนยี่สามล้าน สามล้านเจ็ด แสนกว่านี่
แต่
เอาละครับ ขน มันแนกเข้าบ้านครับ เข้าไปคัดบังแนกกรีนาครับ
โอ้ยแม่เนาะ
เอาไว้พอกันคลิปหน้าครับ
เอาแม่เนาะ
ว่าสิเฮ็ดหยังต่อไป คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
เออ ไม่หน่อยเนี่ย
ดังอยู่
เอาไปเอาไปกับไม่ไม่หน่อย ใช่ปะ
มาของกูไหม
แปด สองแปด สองแปดสองแปด
โดนแล้วแกโดนแล้ว